นายๆ นายๆ เจอแล้ว ชลอและนักข่าวช่างภาพจากสำนักพิมพ์หัวสีที่มาจากส่วนกลางหลายฉบับพากันหันขวับก่อนเดินไปตามเสียงตะโกนของพันตำรวจโทสำเริงมุยคำที่ยืนอยู่กับลูกน้องและตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่กำลังหมกมุ่นอยู่กับการตรวจสอบบริเวณหลุมถ่านเก่าหลุมหนึ่ง ภาพที่ปรากฏต่อสายตาของพันตำรวจเอกชลอและบรรดากระจอกข่าวหัวเห็ดเป็นหัวกะโหลกเศษกระดูกส่วนซี่โครงและหัวเข็มขัดโลหะของนักศึกษาวิทยาลัยครูแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ ชลอสั่งการให้พยายามรวบรวมเศษกระดูกส่วนอื่นๆที่อาจจะพบอีกในหลุมฐานมรณะไว้เป็นหลักฐานเพื่อสืบหาเจ้าของหัวกะโหลกนี้ว่าเป็นใครในภายหลัง แต่เชื่อว่าเหยื่อเคราะห์ร้ายรายนี้น่าจะเป็นนักศึกษาสาวที่ไม่ถูกหลอกก็ต้องถูกฉุดคล้ามาจากที่ใดที่หนึ่ง ส่วนบรรดาชาวบ้านที่ทราบข่าวการพบหัวกะโหลกมนุษย์ต่างพากันจับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์กันยกใหญ่ ทุกคนเชื่อว่าหัวกะโหลกและเศษกระดูกซี่โครงที่พบน่าจะเป็นหนึ่งในเหยื่อหลายสิบคนที่ถูกหลอกเข้ามาข่มขืนในฟาร์มนรกแห่งนี้และไม่พ้นถูกฆ่าทิ้งหั่นศพแยกชิ้นส่วนเผาทิ้งเหมือนข่าวที่เคยได้ยินมา เพราะเคยมีชาวบ้านบางคนที่เข้าไปหาหน่อไม้พบแขนผู้หญิงที่ถูกไฟเผาไม่หมดโผล่ออกมาจากหลุมถ่านหลุมนี้แต่ไม่มีใครทำอะไรได้มากเพราะมีสายตาทะมึงทึงเอาเรื่องของบรรดาแขกปาทานลูกน้องนายสมชายยืนมองจ้องอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล แต่เมื่อฟ้าเปิดในวันนี้บรรดาชาวบ้านที่เริ่มมีความมั่นใจกับเจ้าหน้าที่รัฐเริ่มเปิดปากพูดให้ตำรวจบางคนที่แยกย้ายหาข่าวอยู่ใกล้ๆหลุมฐานว่าถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจค้นอย่างละเอียดรับรองจะต้องพบซากศพผู้เคราะห์ร้ายไม่ต่ำกว่า10ศพแน่นอน ขณะที่ช่างภาพพากันหาเหลี่ยมหามุมบันทึกภาพกันจ้าละวันเพื่อที่จะส่งกลับไปยังต้นสำนักเสนอข่าวตอกย้ำความหฤโหดของลูกเจ้าพ่อไบคานที่นำเสนอไปก่อนหน้านี้ เช่นเดียวกับบรรดากระจอกข่าวก็หันมาสัมภาษณ์พันตำรวจเอกชลอตามหน้าที่เช่นกัน อย่างไรก็ตามหลังจากสั่งให้ผู้ใต้บังคับบัญชาดำเนินการเก็บรวบรวมหลักฐานที่พบเรียบร้อยแล้วนายตำรวจหนุ่มก็หันมากล่าวเอาใจบรรดานักข่าวที่มาจากส่วนกลางและท้องถิ่นที่คุ้นหน้าคุ้นตากันมานานว่า กระดูกที่พบหากยังไม่ครบก็ยังไม่สามารถที่จะถ่ายภาพเชิงซ้อนได้ว่าเป็นใครแต่จากหัวกะโหลกพร้อมกับกระดูกชิ้นอื่นๆที่เชื่อว่าน่าจะเป็นซี่โครงอีกไม่กี่ชิ้นนั้นเชื่อว่าผู้เคราะห์ร้ายอาจจะถูกหั่นออกเป็นท่อนๆแล้วนำไปฝังแยกที่อื่นเพื่ออำพรางคดี เรื่องนี้เคยได้ยินข่าวในทางสืบสวนมาบ้างแต่เราก็ยังไม่สามารถที่จะแคะคุ้ยหาผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีได้ ชายหนุ่มหัวหน้าตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีกล่าวอีกประเด็นที่ทำให้บรรดากระจอกข่าวต้องรีบใช้ปากกาจดบางคนที่มีเทปก็ใช้เทปอัดยื่นพรวดเข้าไปแทบจะถูกปากนายตำรวจหนุ่มผู้นี้ ในชั้นนี้ตำรวจยังสืบทราบด้วยว่าเมื่อสัก3 ปีที่ผ่านมามีสมุนของไบคานกลุ่มหนึ่งไปหลอกคู่อริสองผัวเมียจากจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นชาวไทยมุสลิมมาฆ่าฝังอยู่ในไร่แห่งนี้แต่ยังขุดหาศพไม่พบเพราะเหตุนี้เกิดขึ้นหลายปีแล้วขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างสอบสวนว่าผู้ตายทั้งคู่นั้นเป็นใคร สำหรับสมุนผู้ที่ร่วมกับนายสมชายพงษ์สว่างกระทำความผิดเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกหมายจับแล้วคือนายดารามิเซนเป็นผู้จัดการฟาร์มไบคานแห่งนี้นายหน่อยไม่ทราบนามสกุลนายประเวศมาชมาแอและชายไม่ทราบชื่ออีกคนหนึ่งทั้งหมดอยู่ระหว่างการหลบหนี เอาเท่านี้ก่อนนะน้องเดี๋ยวพี่มีภารกิจต้องทำอีกหลายอย่าง ชลอบอกกับกลุ่มผู้สื่อข่าวช่างภาพด้วยความสนิทสนมก่อนขอตัวเดินไปพูดคุยกับพันตำรวจโทสำเริงมุยคำลักษณะคล้ายการสั่งการให้ดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งโดยที่กลุ่มนักข่าวก็พร้อมใจที่จะไม่ซักถามปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจดำเนินการตามหน้าที่ต่อและเพื่อความสะดวกในการขอสัมภาษณ์หรือขอข่าวจากนายตำรวจหนุ่มคนนี้ในโอกาสต่อไป สำเริงมึงอยู่ที่นี่พร้อมกำลังนปภ.ส่วนหนึ่งพยายามหาซากรถบรรทุกน้ำมันให้ได้กูจะไปตรวจค้นบ้านไอ้น้อยพี่ไอ้หยองเพื่อจะได้อะไรเพิ่มเติมมีอะไรเร่งด่วนให้รีบวิทยุแจ้งมา ครับนาย พันตำรวจโทสำเริงกล่าวตอบขณะที่พันตำรวจเอกชลอก้าวฉับๆไปขึ้นรถกระบะตราโล่ออกไปพร้อมกับพันตำรวจโทชูศักดิ์โภชนพันธ์สารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรอำเภอพัฒนานิคมพร้อมกำลังตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษอีกประมาณ10 คนวิ่งรถออกจากไร่ของเจ้าพ่อชัยบาดาลทันที ซากรถบรรทุกน้ำมันที่ชลอพูดถึงนั้นเป็นรถบรรทุกน้ำมันขนาด 5,000 ลิตรของนายคำนวณวรปัญญาที่หายไปทั้งรถทั้งคนเมื่อ7 ปีที่ผ่านมาเชื่อว่าถูกแก๊งโจรปล้นฆ่า สายข่าวของชลอรายงานมาว่าเป็นฝีมือของนายสมชายพงษ์สว่างที่สั่งให้นายสันคานมือปืนชาวปากีสถานที่มาอาศัยใบบุญอยู่ในไร่และคอยติดตามนายสมชายไปตามสถานที่ต่างๆเป็นหนึ่งในแก๊งปล้นรถและฆ่าคนขับรถเสียชีวิต และตามข่าวของชลอเชื่อว่าภายหลังนายสันคานถูกนายสมชายผู้เป็นนายสั่งฆ่าตายตามตกไปตามกัน ส่วนรถขนน้ำมันถูกนำเข้ามาแยกชิ้นส่วนเป็นเศษเหล็กในคืนเดียวโดยนายสมชายเจ้าพ่อชัยบาดาลสั่งให้ใช้รถเกรดขนาดใหญ่ขุดหลุมฝังไว้หากเจ้าหน้าที่ตำรวจขุดเจอซากรถน้ำมันก็จะกลายเป็นหลักฐานเล่นงานและลดอิทธิพลไบคานได้อีกคดีหนึ่ง อีกเกือบชั่วโมงต่อมาปรากฏร่างของพันตำรวจเอกชลอและนายตำรวจที่ติดตามมาอยู่ที่หน้าสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองสระบุรี นายตำรวจนักบูคู่ปรับลูกชายเจ้าพ่อมาเฟียปากีสถานเดินเข้าไปในห้องทำงานของพันตำรวจตรีไพโรจน์นพวงศ์ณอยุธยานายตำรวจรุ่นน้องจากรั้วสัมพลานรุ่นที่ 20 สารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรแห่งนี้ที่ชายหนุ่มวิทยุแจ้งว่าจะมาพบก่อนหน้า สารวัตรใหญ่ไพโรจน์ที่นั่งอยู่ในห้องทำงานลุกขึ้นจากเก้าอี้ยกมือไหว้นายตำรวจรุ่นพี่ทันทีที่เห็นเดินเข้ามาในห้อง ผมให้กำลังซุ่มสังเกตการบ้านไอ้หลาน้อยอยู่ตลอดแต่ไม่เห็นเงาไอ้หยองเลยครับ พันตำรวจตรีไพโรจน์รายงานนายตำรวจรุ่นพี่หลังจากยกมือไหว้เรียบร้อย ไม่เป็นไรกูแค่อยากเข้าค้นบ้านมันเท่านั้นเพราะนอกจากจะเป็นการปราบและลดอิทธิพลของมันไปในตัวยังจะทำให้ประชาชนเห็นจากสื่อต่างๆว่าตำรวจเราทำงานจริงและรวดเร็วแค่ไหนเดี๋ยวอัดบุหรี่สักตัวแล้วเราก็ออกไปเลยมึงสั่งให้ตั้งขบวนมึงคันหน้าเดี๋ยวกูขับตามแจ้งวิทยุไปยังพวกที่เฝ้าสังเกตการว่าพวกเราจะเข้าไป พันตำรวจเอกชลอสั่งการรวดเดียวก่อนควักบุหรี่ซองแข็งกล่องสีทองยี่ห้อตองห้าออกมาจากกระเป๋าก่อนควักไฟแช็กดูปอง Made in France สีทองเปิดฝาดังปองจุดสูบอัดควันเข้าเต็มปอดก่อนพ่นออกมาเป็นควันขาวทั้งปากและจมูกสลับกัน5 นาทีต่อมาขบวนรถตำรวจของทั้งสองจังหวัดเคลื่อนตัวออกจากสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองสระบุรีมุ่งหน้าไปที่บ้านของนายธงชัยพงสว่างหรือหลาน้อยพี่ชายต่างมารดาของเสี่ยหยองทายาทไบคานพงสว่างท่ามกลางความแปลกใจของชาวเมือง ขบวนรถตำรวจวิ่งไปไม่ไกลเพราะเป้าหมายบ้านพักหลาน้อยอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลสระบุรีนี่เอง ชลอเดินลงจากรถก้าวฉับนำหน้าตำรวจเกือบ20 นายเข้าไปในบ้านของหลาน้อยทันที เหมือนรู้ตัวอยู่ก่อนหน้านายธงชัยหรือหลาน้อยเจ้าของบ้านเดินถือปืนลูกซองออกมาพร้อมกับลูกน้องอีก2 คนประจันหน้ากับพันตำรวจเอกชลอที่แสดงความประสงค์ขอเข้าตรวจค้นโดยไม่สนใจว่าชลอเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ เห็นดังนั้นชายหนุ่มหัวหน้าตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีถึงกับคำรามออกมาดังลั่น มึงอย่ามาทะลึ่งไอ้น้อยเอาปืนมาให้ลูกน้องกูดูขืนทะลึ่งเดี๋ยวกูจะจับมึงหรอก แต่แทนที่พี่ชายของไอ้หยองเพลย์บอยเชื้อสายปาทานจะกลัวมันกลับกำแหงหานตอบกลับมา ทำไมผู้กำกับนี่บ้านผมผมมีสิทธิ์ป้องกันทรัพย์สินในบ้านผมถ้าเกิดลูกน้องของผู้กำกับยิงกับลูกน้องของผมในบ้านผู้กำกับก็ตายด้วย บ้ามึงนี่พูดไม่รู้เรื่องจะเอาอย่างนั้นก็ได้ พูดจบชลอขยับตัวเดินดิ่งเข้าไปหาเช่นเดียวกับตำรวจลูกน้องของชลอที่ขยับปืนเตรียมพร้อมเช่นกัน เรื่องราวเกือบจะลุกลามหากไม่มีชายคนหนึ่งเดินออกมาจากบ้านไอ้น้อยพร้อมกับส่งเสียงห้ามปราม ไม่เอานะชลอใจเย็นส่วนมึงก็ไอ้น้อยจะไปต่อล้อต่อเถียงเขาทำไมมึงบริสุทธิ์ใจก็ให้เขาเข้าตรวจค้นสิวะไอ้ห่าเรื่องจะได้จบๆอ้าวพี่มายังไง ชลอเอ่ยทักพร้อมยกมือไหว้ชายฉกรรจ์รุ่นพี่ซึ่งเป็นอัยการจังหวัดที่รู้จักมักคุ้นกัน ไอ้น้อยสิมันมาขอคำปรึกษาว่าจะช่วยน้องชายมันยังไง มันก็เคารพเราอยู่ก็เลยมานั่งคุยกับมันก็บอกให้มามอบตัวซะสู้คดีกันตามขั้นตอน อัยการรุ่นใหญ่เอ่ยปากบอกพร้อมกับพูดเสียงดังใส่พี่ชายผู้ต้องหาคนสำคัญ เอ้าไอ้น้อยถ้ามึงยังเคารพกูอยู่ให้ชลอมันเข้าตรวจค้นบ้านสิวะ เพียงเท่านั้นเจ้าของบ้านเชื้อไขไบคานถึงกับยอมสงบและยอมให้ตรวจค้นแต่โดยดี ผลการตรวจค้นไม่พบอะไรผิดกฎหมาย นอกจากปืนลูกซองยาวที่นายธงชัยถือและส่งให้เจ้าหน้าที่ตรวจยังพบปืนขนาด 11 มม.อยู่ในห้องนอนของนายธงชัยอีกหนึ่งกระบอก แต่ทั้งสองกระบอกเป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องส่วนสิ่งอื่นๆที่ผิดกฎหมายเจ้าหน้าที่ตำรวจลูกน้องชลอตรวจค้นไม่พบ ก็แค่นี้ไม่เห็นต้องกลัวอะไรเลยนี่หว่าไอ้น้อย ชลอกระแทกเสียงใส่เจ้าของบ้านที่ทำใจกล้าถือปืนมาขวางการตรวจค้นของเขา ก็ผมกลัวผู้กำกับจะทำอะไรลูกน้องผมนี่ เออถ้ามึงไม่ผิดกูไม่ทำอะไรมึงกับลูกน้องหรอกแต่เอาล่ะวันนี้มึงรอดตัวไปเจอน้องมึงบอกให้มามอบตัวซะด้วย ชลอสำทับอีกครั้งก่อนถอนกำลังตำรวจทั้งหมดออกจากบ้านหลานน้อยจอมอิทธิพลแต่ความเหี้ยมโหดยังแพ้ผู้น้องที่ต้องระเหิดหนีกฎหมายอยู่อีกหลายเท่า เฮียไปไหนต่อ สารวัตรใหญ่เมืองสระบุรีถามนายตำรวจรุ่นพี่จากรั้วสามพลานขณะยืนอัดบุหรี่กันอยู่ที่หน้าบ้าน กูว่าจะเข้าไปค้นวัดป่าสักกุฏิอาจารย์ไฮอาจารย์ไอหยองกับไอ้น้อยเห็นว่าอยู่ใกล้ๆเอาอย่างนั้นเลยหรือเฮีย เออลูกน้องกูมันบอกไม่กี่วันที่ผ่านมาอาจารย์ไฮบุกไปพบชาวบ้านที่หนองเต่าพูดจาเกลี้ยกล่อมผิดวิสัยพระให้ชาวบ้านเลิกชุมนุมต่อต้านไบคาน แต่ชาวบ้านบอกว่าทนเจ็บมานานแล้วต้องสู้ให้ถึงที่สุดเท่านั้นแหละพระไหถึงกับน็อตหลุดด่าชาวบ้านซะสาดเสียเทเสียถึงกับหลุดปากว่าถ้าจะรบกันเดี๋ยวจะเอาทหารม้าทหารป่าหวายมารบให้กูเลยอยากจะเจอหน้าพระรูปนี้ซะหน่อย
กราบขออภัยทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ขอนำเรื่องราว ตำนาน ประวัติศาสตร์ มาสร้างเป็นอุทาหรณ์สอนใจ ให้ข้อคิด ความรู้เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับคนรุ่นหลัง ได้เรียนรู้ความสำเร็จและความผิดพลาดจากเรื่องราวในอดีต เพื่อให้สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับตัวเอง เตือนสติสอนใจมิให้หลงเดินทางผิด ด้วยความเคารพจาก Look Bear.